สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมได้ ไปร่วมประชุมกับที่อำเภอแม่ใจนะฮะในเรื่องของการ ประชาสัมพันธ์การเปิดนะฮะครัวหนองเล็งทรายนะฮะซึ่งรายละเอียดใครอยากจะรู้ที่มาที่ไปยังไงก็สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ และภารกิจตอนนี้ครับ ผมได้มาพบกับโค้ชบอมครับจากสองลมซ็อกเกอร์สคูลพะเยาครับ สวัสดีอีกรอบนึงครับผม
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมาอัปเดตในเรื่องของการจัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน เป็นรายการหนองเล็งทรายยูธคัพครั้งที่ 2 นะฮะ วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรครับโค้ชครับ
ก็เป็นการจัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลนะครับ มี การแข่งขันตั้งแต่รุ่นเยาวชนนะครับผม และปีนี้ครั้งนี้นะครับ ครั้งที่2ถือว่าพิเศษเลยนะครับ มีรุ่นประชาชนด้วยนะครับ ที่สนามแห่งนี้สนาม ของเทศบาลตำบล
ไม่ใจ
แม่ใจนะครับผมก็สนามหญ้าเทียมเป็น
ครับ
ลานกีฬาที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็น สิ่งที่น่าชื่นชมนะครับของอำเภอแม่ใจที่มีการสนับสนุนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็เป็นเวทีเป็นพื้นที่นะครับ ให้เด็กๆได้มาออกกำลังกายนะครับ แล้วก็พัฒนาทักษะกีฬาฟุตบอลรวมไปถึง ส่งเสริมให้มีการ เล่นกีฬานะครับ เรียนรู้เรื่องของกฎกติกาฟุตบอลไปด้วยนะครับผม
ครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณ เทศบาลตำบลแม่ใจอีกครั้งหนึ่งครับ ที่อนุเคราะห์สถานที่ให้พวกเราจัดในวันที่ 23-24 พฤศจิกายนนี้ครับ แล้วก็ เรามีทีมเข้าร่วมทั้งหมด 6-7 ทีมนะครับนะ
ครับ
ก็ในรุ่นของ 8-9 ปีเราเป็นคู่พิเศษ
ครับผม
จะเป็นโรงเรียนของเป็นบ้านปินอารีนานะครับพบกับ สองลมซ็อกเกอร์ คิด
Soccer School ครับผมสองลมคิดนะครับรุ่นนี้
สองลมคิดนะฮะซึ่งหายากมากสำหรับรุ่นนี้นะฮะก็จัดเป็นแมตช์พิเศษไป
ครับ ครับ
ใครอยากจะรู้ว่าฝีไม้ลายมือของเด็กๆจะเป็นยังไงก็เดี๋ยววันที่ 23 คอยติดตามชมในช่อง YouTube G-Folk Sport นะฮะ
ครับ
ส่วนในรุ่นอายุ 10 ปีตอนนี้เรารับมาแล้ว 4 ทีมนะครับเนาะมีทีมอะไรบ้างครับโค้ชครับตอนนี้
ครับผม ก็ตอนนี้ ทีมในรุ่น 10 ปีนะครับก็มีหนองเลงทราย FC มีสองลมซ็อกเกอร์สคูลครับสนามฟุตบอลบางซานะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับจากอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย นะครับแล้วก็ช้างแก้วอะคาเดมี่นะครับจากอำเภอพานครับผม แล้วก็วันนี้นะครับรุ่น 12 ปีมีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน 6 ทีมนะครับ
ครับ
6 ทีมก็ มีหนองเลงทราย FC ครับสองลมซ็อกเกอร์สคูลสนามฟุตบอลบางซานะครับ แล้วก็ช้างแก้วอะคาเดมี่แล้วก็งาวอะคาเดมี่นี่ครับมาร่วมการแข่งขันนะครับโอ้โหจากลำปางครับผม
นี่ เงานี่จาก ลำปางนะฮะ
แล้วก็ทีมบ้านปินอารีนาครับ6ทีม แข่งขันวัน เสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ
ครับ
รุ่น 8-9 ปีคู่พิเศษ แล้วก็รุ่น 10 ปีนะครับ
ครับ
มี 4 ทีมพบกันหมดนะครับ แล้วก็รุ่น 12 ปีมี 6 ทีม เดี๋ยวเราจะ แบ่งสายนะครับ
ครับ
สายละ 3 ทีม
ครับ
แล้วก็จะคัดเลือก แบ่งเป็นสาย A สาย B นะครับ แข่งขันแบบพบกันหมดในกลุ่ม แล้วก็มีรอบรอง แล้วก็รอบชิงชนะเลิศ
ครับ
ครับ แล้วก็ ในวันอาทิตย์นะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ไว้เลยนะครับ รุ่น 14 ปี ตอนนี้มีอยู่ 3 ทีมแล้วนะครับ มีหนองเลงทราย FC มี งาวอะคาเดมี่ แล้วก็ ศิริมาศเทวีนะครับ ตอนนี้รับอีกแค่ 1 ทีมเท่านั้น
อีกหนึ่งทีมนะครับ
นะครับเมื่อกี้ก็มีน้องๆของอำเภอเมือง
ครับ
ก็ทักมาสนใจนะครับเข้าร่วมกิจกรรม
ครับ
และนอกจากนี้ก็วันอาทิตย์ก็ยังมีรุ่นประชาชนนะครับ
ครับ
หนองเลงทราย VIP แล้วก็ทีมประเสริฐสังฆพันธ์
ครับ
นะครับ น่าจะมาจากเชียงรายครับผมก็ถือว่าโซนนี้ของแม่ใจในเมืองพะเยารวมไปถึงอำเภอพาน
ครับ
แล้วก็แม่ลาวเชียงรายเดี๋ยวมาร่วมกันได้นะครับ การเดินทางก็สะดวกแล้วก็สนามก็
ครับ
มาตรฐานมีสภาพแวดล้อมรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวนะครับ <laughs> หนองเลงทราย
ครับ บรรยากาศดีมากอยู่ริมหนองเลงทรายนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ ตอนนี้ได้ข่าวว่าจะมีอีกทีมหนึ่งจากเชียงรายนะครับประชาชนทั่วไปก็มาเสริมก็เป็น3ทีมเหมือนกันก็ขาดอีกหนึ่งเหมือนกันนะครับผม
ครับ
ยังมีเวลาครับ
ครับ ก็ถือว่าวัตถุประสงค์การจัดการแข่งขันเราจัดการแข่งขันเพื่อมิตรภาพแล้วก็เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายรวมถึงประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอแม่ใจคือหนองเลงทรายแห่งนี้
ครับ ครับ
นะครับ การแข่งขันเรา มีค่าสนับสนุนแล้วกันครับ ทีมละ 1,000 บาท
ครับ
ถ้วยรางวัลทุกทีมนะครับผมถ้วยรางวัลทุกทีมถือว่าเป็น กำลังใจนะครับมาแข่งขันมาเชื่อมความสัมพันธ์แล้วก็
ครับ
ผลการแข่งขันเอาไว้ที่หลังนะครับ เล่นให้เต็มที่มีความสุขแล้วก็สนุกสนานนะครับ
ครับ เน้นมิตรภาพนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการจับฉลาก
ครับผม
ในรุ่น 12 ปี
12 ปีครับผม
งั้นทำยังไงบ้างครับโค้ช
เดี๋ยวเราจะมีทีมนะครับ เดี๋ยวผมประกาศชื่อทีมก่อนสองลมนะครับสองลมซ็อกเกอร์สคูลครูครับเลย
สองลมครับ พับเลยนะครับ
ครับผม ทีมบ้านปินอารีนานะครับ อันนี้เขียนใหญ่ๆเลย ดูครับระวังนี่เลย
พับมาวางเลยนะครับ
สนามฟุตบอลบางซานะครับ หนองเลงทราย FC นะครับ
จับจากด่วนๆเลย
งาวอะคาเดมี่ครับผม แล้วก็ช้างแก้วอะคาเดมี่ครับ ก็ถือว่า คลิปนี้นะครับคลิปนี้เราถ่ายแบบ take เดียวเลยนะครับเราปกติจะไลฟ์สดนะครับถือว่า
เทคเดียวเลยนะ
ถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อเป็นหลักฐานว่าเรา มีการจับฉลากแบ่งสายนะครับแล้วก็มีความโปร่งใสอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารายการนี้ไม่ได้มีเรื่องของ
ครับ
การ ชิงเงินรางวัลนะครับเราเน้นย้ำเลยครับมิตรภาพแล้วก็โอกาสการสร้างสรรค์โอกาสรวมไปถึง
นะครับ การ
กิจกรรมได้ออกกำลังกายร่วมกันครับผม
แล้วก็ในการจัดก็นี่ครับทีมงานของสองลมซ็อกเกอร์สคูลนะฮะ
โอเค
อันนี้จะให้จับยังไงเอ่ย
เดี๋ยวไล่ไปเลยนะครับ สาย A นะครับ A1 แล้วก็ B1 นะครับ อันที่3เป็น A2 B2
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเป็น A3 B3 ครับผมก็จะไล่ไปเลยนะครับทีมแรกก็จะเป็น
ครับ
A1
ครับ
นะครับ A1 เดี๋ยวให้ผู้ชัยเป็นคนจับเลย
นะครับ
เดี๋ยวกัน ตก ครับง่ายๆ A1 ได้แก่ทีม
A1 ได้แก่ทีมงาวอะคาเดมี่ลำปางครับนี่งาวอะคาเดมี่ลำปาง
นะครับ
อันนี้ต้องพับใหม่ไหม
A1 ไม่ต้องแล้วเอาออกมาเลย
ออกเลยนะครับ สำหรับทีมผู้จัดก็เราก็ได้ทีมงานจากสองลมซ็อกเกอร์สคูลนะแล้วก็ นักพากย์มือเอกของจังหวัดพะเยานะครับพี่เสวตนะครับผมก็ ฉายาของเขาก็ไว้ใจได้กานะฮะก็มาพากย์เพิ่มความสนุกสนานให้กับเกมเราด้วยนะครับผม
ครับอ้าวต่อไป B1 สาย B นะครับทีมแรก
B1 สาย B B1 สาย B สนามฟุตบอลบางซาแม่ลาว
เชิญแล้ว
นี่ครับ บางซาแม่ลาวนะครับ
เอาไปเลย อ้าวต่อไปครับ A ทีมที่2สาย A A2 ได้แก่
A2 A2 ได้แก่ช้างแก้วอะคาเดมี่จากพานครับ ช้างแก้วอะคาเดมี่จากพาน นี่เราแบบสดๆกันเลยนะครับ
ไป B2
B2 ครับ
ไปเดียว
B2 น้องเล็งทราย FC นะน้องเล็งทราย FC B2 ครับ
สองทีมนะครับ A3
A3 ครับ A3 สองลมซ็อกเกอร์สคูลพะเยาครับ นี่น้องเล็งทราย FC ของเรา อยู่คนละสายกับสองลมนะครับ <laughs>
สุดท้ายครับB3
สุดท้าย B3 บ้านปินอารีนาครับ นี่ครับบ้านปินอารีนา B3 ครับครบแล้ว 6 ทีมนะครับ
ครับ ก็สรุปการจับฉลากนะครับ แบ่งสายในรุ่น 12 ปีหนองเลงทรายยุทธครับ ครั้งที่ 2 นะครับก็มี 6 ทีมนะครับ สาย A มีงาวอะคาเดมี่ ช้างแก้วอะคาเดมี่แล้วก็สองลมซ็อกเกอร์สคูลนะครับ ส่วนสาย B มี สนามฟุตบอลบางซานะครับ หนองเลงทราย FC แล้วก็บ้านปิ่นอารีนาครับผมก็ครบ
โอ้
ทั้งสองสาย
มันแน่ๆนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ในการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนนะฮะหนองเลงทรายยุทธครับครั้งที่2นะฮะในวันที่ 23 24 พฤศจิกายนนี้ก็
ครับ
มาเชียร์กันที่สนามได้นะฮะ
ครับผม
ต้องขอขอบคุณโค้ชบอมนะครับ
ครับ
ในฐานะที่เป็นฝ่ายจัดนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆทีมที่สมัครมาด้วย ส่วน รุ่น 14 ปีกับ ประชาชนทั่วไปก็อย่าลืมคอยติดตามการอัปเดตในช่อง YouTube G-Folk กันต่อไปครับ ว่าจะมีทีมอะไรเข้าร่วมการแข่งขันบ้างนะฮะ
โอเค
สำหรับ คลิปนี้ผมทั้งสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ
สวัสดีคร
ครัับ
บ ขอบคุณครับ
ครับ นี่จะลงไป